รหัสดาว 78 สวัสดีครับชาวลัคนาราศีธนูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในดวงในช่วงครึ่งปีหลังนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ตัดออกมาเฉพาะในช่วงเดือนกรกฎาคมและสิงหาคมนะครับ ช่วงนี้สำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะครับ อะไรก็อาจจะดูเหมือนไม่ค่อยง่ายนะครับ ไม่ค่อยง่ายนะครับ เพราะว่าจังหวะที่เรียกได้ว่าตัวของท่านเองเนี่ยก็เรียกได้ว่ามีกำลังของมาตรฐานดาวเนี่ยไม่สูงนักนะครับแต่ว่าจะต้องมีความรับผิดชอบเท่าเดิมนะครับ แล้วก็ยังต้องเผชิญกับความท้าทายใหม่ๆในเรื่องนะครับ ก็ไอ้เรื่องบางอย่างเนี่ยที่เข้ามาเนี่ยนะครับ ก็เรียกว่าเป็นเหมือน โอกาสใน ในความยาก <laughs> โอกาสในความยากเลยทีเดียว แต่ว่าทำแล้วได้ผลดีนะครับ คือคือไอ้ดาวลาภผลเนี่ยนะครับ กับดาวที่เป็นเอ่ออริเนี่ยมันก็เป็นเป็นดาวเดียวกัน ดังนั้นเนี่ยจังหวะที่มีอริมีความเป็นเกษตราธิบดีเนี่ยนะดาวลาภผลก็มีความเป็น เกษตราธิบดีตามไปด้วยนะครับ ดังนั้นจะเป็นจังหวะที่เรียกได้ว่าอาจจะได้รับการหยิบยื่นโอกาสอะไรที่เรียกได้ว่าท้าทายมากเลย ท้าทายมากๆเลยนะสำหรับการที่จะให้ได้รับผลดีขนาดนั้นนะครับนะ เรียกได้ว่าถ้าทำได้เนี่ยโอ้ไปกันอีกขั้นเลยทีเดียว ตัวท่านเองก็เรียกได้ว่า อาจจะ รู้สึกว่าตัวเองก็อาจจะยังไม่เหมาะกับเรื่องราวอะไรต่างๆในช่วงตรงนี้เท่าไหร่ แต่ผมบอกไว้ได้ว่า มันคงจะเลี่ยงยากครับ มันคงจะเลี่ยงยากนะครับ เป็นอีกห่วงเวลาหนึ่งที่จะต้องเรียกได้ว่า กัดคำใหญ่กว่าที่ตัวเองนี่คิดว่าจะกัดได้ แต่ก็ต้องกัดละครับ กัดฟันทำไปนะฮะ กัดฟันทำไปนะครับ เพราะว่าอีกไม่กี่เดือนนะครับ ก็เรียกได้ว่า ดาวประจำตัวก็จะมีกำลังเป็นมหาอุดนะครับ ดังนั้นเรื่องอะไรต่างๆก็คงจะเรียกว่าลุยได้นะครับ ในหลายๆเรื่องนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับว่าจะ ไม่ผ่านนะครับ อาจจะเป็นช่วงเริ่มต้นเหมือนกับเวลาเราเลือกไม่ได้หรอกครับ ว่าจะได้รับภาระเลือกไม่ได้หรอกครับ ว่าจะได้รับโจทย์ตอนไหนนะครับ อาจจะเป็นตอนที่เราอาจจะยังไม่พร้อม แต่ว่าก็ต้องได้ได้รับนะคือผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ก็อาจจะได้เห็นว่าตัวเรานั้นมีความเหมาะสมกับเรื่องเหล่านี้นะครับ แล้วก็หยิบยื่นโอกาสหยิบยื่นเรื่องราวให้นะครับ ก็ต้องกัดฟันรับแล้วครับนะกัดฟันรับกัดฟันทำกันเลยทีเดียวนะครับ เมื่อโอกาสมาถึงนะครับ ยังไงก็ ต้องเรียกว่าต้องสู้ยังไงก็ต้องทำนะครับ คือทำแล้วเนี่ยสำหรับชาว ลัคนาราศีธนูเนี่ยโอ้ทำแล้วเนี่ยผลที่ได้เนี่ยมันยั่งยืนนะ ยั่งยืนเพราะว่า หลายๆเรื่องที่ทำเนี่ยนะฮะ คือตัวท่านเนี่ยเป็นดาวพฤหัสดังนั้นเนี่ยทำแล้วเนี่ยนะฮะมันก็จะกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่าแน่นหนามั่นคงนะครับ โดยเฉพาะท่านที่ทำอะไรเพื่อครอบครัวเนี่ยบอกได้เลยว่าโอ้ บอกทำได้อะทำแล้วครอบครัวมันจะแน่นหนาครอบครัวมันจะเป็นปึกแผ่นนะฮะความเป็นพันธุนะฮะ ยังไงก็จะเรียกได้ว่าไปในทิศทางเดียวกันนะครับ ไม่ใช่ว่าจะไม่มีตัวช่วยนะครับตัวช่วยมีครับโดยเฉพาะ เพื่อนร่วมงานนะครับเพราะช่วงจังหวะตรงนี้เนี่ยความเป็นสัจจาเนี่ยถือว่าเป็นเกษตราธิบดีอยู่นะครับดังนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าอาศัยได้ครับอาศัยได้จังหวะที่ความเป็นเกษตราธิบดีเกิดขึ้นในจังหวะที่เรียกได้ว่าพอเหมาะพอดีเนี่ยระยะเวลาก็ถือว่าเป็นหลักปีอยู่ดังนั้น เพื่อนร่วมงานแหละครับจะเป็นตัวช่วยนะครับแล้วก็เป็นนั่นอยู่สำหรับคนที่มีญาติเชื้อก็ยังถือว่า อาศัยพึ่งพาได้นะครับอาศัยพึ่งพาได้นะครับไม่ถือว่าโดดเดี่ยวนะครับกับการที่ท่านจะทำสิ่งต่างๆเหล่านี้ บางครั้งเนี่ยนะฮะเราเองเนี่ยเวลาที่เรารับเรื่องอะไรต่างๆมาเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เป็นโอกาสเป็นเรื่องที่เป็น ปัญหาหรืออะไรต่างๆเหล่านี้มันจะมาพร้อมกันหลายๆอย่างเลยครับซึ่งจะต้องค่อยๆเรียกว่าจัดแจงจัดการแต่ก็ไม่เหลือเบากว่าแรงนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีธนูเพราะว่าตัวท่านเองนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าปัญญานั้นน่ะมีอยู่นะครับปัญญาและความสามารถมีอย่างเพียงพอนะครับที่จะนำมาแยกแยะสิ่งต่างๆให้ได้เพียงแต่ว่าต้องเขาเรียกว่า ต้องอดทน อดทนในช่วงเวลานี้นะเอาให้ผ่านไปให้ได้นะครับอดทนในห่วงเวลาที่ตัวเองเนี่ยเรียกได้ว่า มีกำลังที่ยังไม่แข็งแกร่งที่สุดแต่เมื่อเลยจังหวะตรงนี้ไปแล้วเนี่ยความแข็งแกร่งเนี่ยก็จะมีมากขึ้นนะครับเรียกตามกำลังดาวกันเลยทีเดียว ตอนนี้ก็อาศัยตัวช่วยอื่นๆเท่าที่จะสามารถหาได้ ไม่ว่าจะเป็นคู่ครองนะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงยังอาศัยพึ่งพาได้ครับก็จะเป็นตัวประคับประคองทำให้ เราสามารถที่จะ สำเร็จกิจการใหญ่นะครับผ่านจุดที่เรียกว่าลำบากลำบากเนี่ยไปได้นะครับยังไงก็อาจจะช่วยครับชาวลัคนาราศีธนูขอให้ผ่านพ้นเรื่องราวต่างๆไปได้ด้วยดีอีกครั้งหนึ่งครับผม